Quick Review วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มทางยาวโฟกัสของเลนส์ Canon นะครับ ที่เป็นเมาส์ อี เอฟ ชื่อว่า Canon Extender อี เอฟ ทู เอ็กซ์ ตัวนี้มาเป็นเวอร์ชันที่ สาม แล้วนะครับผม อุปกรณ์ตัวนี้จะทำให้เราได้ความยาวโฟกัสเป็น สอง เท่านะครับ จากเลนส์ที่ซูมได้ไม่ไกลมาก ก็จะซูมเพิ่มเติมขึ้นมาได้เป็น สอง เท่าเลยนะครับ ทำให้ได้ระยะซูมที่ไกลมากขึ้นนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องแลกมาด้วยค่ารูรับแสงที่ต้องถูกคูณด้วยเช่นกันนะครับ จึงทำให้ค่ารูรับแสงกว้างสุดของเลนส์ที่ต่อตัว Extender ตัวนี้เข้าไปก็จะทำให้แคบลงจากเดิมถึง สอง stop นะครับผม ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเจอเป็นตัวถุงใส่เลนส์นะครับของ Canon เป็นโค้ด แอล พี แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานก็เป็นทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษหลักๆจะแจ้งเรื่องเลนส์ที่ Converter หรือว่าตัว Extender ตัวนี้รองรับนะครับผม list รายชื่อก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ที่มีจำหน่ายในรายผลิตจะมีมา สอง ตัวนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ กับตัว สอง เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งจุดสี่ เท่าและก็ สอง เท่านะครับ ตัวที่มาทำ Quick Review แนะนำลูกค้าวันนี้จะเป็นตัว สอง เท่านะครับผม จะคูณทั้งรูรับแสงแล้วก็ทางยาวโฟกัสนะครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเรานี่ครับผม Canon Extender อี เอฟ ทู เอ็กซ์ Mark สาม นะครับ สังเกตว่าจะมีชิ้นเลนส์ที่ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็เมาส์เป็นโลหะนะครับ มีขั้วทองเหลืองสำหรับ contact กับกล้องนะครับผม วัสดุทำจากโลหะครับ แข็งแรงครับ Made in Japan นะครับ มีระบบ Weather Seal มาให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีระบบกันละอองฝุ่นกันน้ำมาให้นะครับ แผ่นยางตัวนี้นะครับ ระบบซีล เลนส์ที่มาให้ข้างในนะครับ ประกอบด้วยเลนส์เก้าชิ้นนะครับ แบ่งออกเป็น ห้ากลุ่ม ผลิตออกมาสีเดียวนะครับ จะออกขาวขาวเทาๆหน่อยนะครับ น้ำหนักไม่เยอะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปเพิ่มทางยาวโฟกัสของเลนส์ที่มีอยู่นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม